อุบัติเหตุร้ายแรงทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลรัฐในฮ่องกง โรงพยาบาลรัฐในฮ่องกงทำรายการอุบัติเหตุร้ายแรงทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นในปีนี้และรวบรวมได้ถึง 49 รายการ ซึ่งรวมไปถึงการลืมอุปกรณ์ทางการแพทย์ไว้ในตัวผู้ป่วยหลังการผ่าตัด กรณีอุบัติเหตุเหล่านี้ก็อย่างเช่น เมื่อแพทย์ได้ลืมท่อขนาด 6 นิ้วไว้ในศีรษะของผู้ป่วยหลังการผ่าตัดสมอง จนผู้ป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อเอาชิ้นส่วนออก อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อชิ้นส่วนของท่อจากปั๊มหลุดเองในตับของผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยรายนี้ก็ต้องรับการผ่าตัดเป็นครั้งที่สองเช่นกัน แพทย์กล่าวว่าเหตุการณ์เหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเพราะความซับซ้อนของอุปกรณ์และจำนวนของขั้นตอนการผ่าตัด กรณีลืมสิ่งของไว้ในร่างกายของผู้ป่วยมีมากถึง 20 ครั้งจาก 49 กรณี กรณีผ่าตัดซ้ำเพื่อย้ายชิ้นส่วนของเครื่องมือที่แตกหักในตัวผู้ป่วยมี 12 กรณี การผ่าตัดผิดตัวหรือผ่าตัดผิดที่เกิดขึ้น 5 กรณี นอกจากนี้ยังมี 19 กรณี จากเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยพยายามฆ่าตัวตายที่โรงพยาบาล ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์กล่าวว่า บางส่วนของปัญหาใหม่เหล่านี้เป็นผลมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆ และพวกเขากำลังหาทางแก้ไขอยู่ แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าการลืมของไว้ในร่างของผู้ป่วยเนี่ยเกิดจากเทคโนโลยีใหม่ๆหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ